สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีมื้อนี้วันที่ 17 มกราเนาะ มื้อนี้คือลุ้นกันครับพี่น้องบ่แม่นลุ้นว่าข่าสิงามหรือบ่งามเด้ ลุ้นว่า
หวยสิออกตัวใด
<laughs> ซื้อไปหมดหลายบาทแล้ว ครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งว่าให้สังเกตเบิ่งว่า
86
พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่เนี่ยเฮาสิสังเกตหม่องใดครับ สังเกตหม่องใดนี่ครับก็มาเบิ่ง อันดับแรกก็คือนี่แหละครับใบนี่ครับใบมันจะเป็นสีมนๆใบไม่เรียว ใบไม่แข็งนะครับ ใบจะนิ่มจะอ่อนแล้วก็เป็นแบบนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะตัดไม้เบิ่งจากใบนี่ครับ
เออมัน
นี่ครับ นี่ครับใบมันจะเป็นแบบนี้นี่ เนี่ยนี่ครับ นี่ครับจับมันจะเป็นจังซี่ กับผ่านไปอีก15มื้อที่ผมลงคลิปไปแล้วก็บ่ค่อยได้ลงคลิปครับพี่น้องก็คือนี่ละ อันนี้ก็5เดือนกับอีก15มื้อ ครับประมาณครับ อันนี้มีสองสามกอแล้วครับ 5เดือนกับ15มื้อนี่ครับเบิ่งข้างล่างครับพี่น้อง
ไม่รู้เหมือนกัน
มาเบิ่งพูดครับ เบิ่งนอ
อืมนอบ่
อุ้ยนี่ครับหน้าหนาวค่าหน้าหนาวก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องเบิ่งนอกำลังแท่งขึ้นมา
ป่าเขาคือหลาย
พูดแล้วครับเบิ่ง นี่ครับ เบิ่งถ้านับเบิ่ง
เท่านอ
ผมสินับ <coughs> นับ
อืม
ไปเบิ่งได้ครับเด้อมาแย่งมาพี่ นับไปเบิ่ง
เอา
5 10 15 15 20 25 30 35 50 50ลำได้ครับนี่ มี50ลำที่แรกๆก็คือนี่ครับเนี่ยเรื่องมาพี่ มาพี่ครับ
อืม
เรื่องมาพี่คือที่แรกๆผมกับครับไอ้นี่ฝังไว้แค่ มันจะมีสี่ลำครับลำเก่ามันครับนี่ครับ
ใช่
หลุมเดียวนี่ครับก็คือมีผมฝังลงไปสี่ลำ มันจะแตกอันที่ตัดออกเพราะว่าผมจะแต่งกับแต่งตัวใดมันแก่แล้วผมก็ตัดออกแต่งออกแต่งออกกับก็บ่ตัดจำก็ได้ครับตัดซ้ำนี่ก็พอ ซ้ำนี่ก็พอครับเพราะว่าบ่ให้มันแย่งอาหารกันกับอันนึงลำเก่าจังซี่เราก็ตัดออกก็ได้ครับพี่น้องคันเราแต่ง ถ้ามันเหลืองหรือว่ามันแก่เหลืองบ่แม่นเหลืองตายนะครับเหลืองแก่มันสิเฉาลงไปตามอายุของเขาเราก็ตัดเลยก็ได้ครับแล้วมันก็ซุ่มนี่มันก็สิแทงงอแทงงอขึ้นมาครับปุ๋ยคัน5เดือนแล้วจังซี่ก็ใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้เด้อครับเด้อปุ๋ยเคมีใส่หลายๆก็ได้ครับเอาปุ๋ย15เอาสูตร15สูตร15 15 15สูตรผสมครับโอ้สูตรไอ้เสมอครับ ครับพี่น้องครับ เอาพี่กล้องครับพี่
ไปทางใดล่ะ
พี่นี่ครับมีกอหนึงกับปลูกพร้อมกันครับ
อืม
ไปผมสิพาไปเบิ่งสวนปุ่นอีกครับ
ไปใช้อีกสวนได้อีก
นะพี่ ทางบ้าน อันนี้สวนข้างบ้านอันที่ผมบอกว่าปลูกก็คือคาที่มันส่งให้พี่น้องแล้วมันเหลือนะครับส่งให้มันพี่น้องมันเหลือผมก็ฝังไว้ เดี๋ยวผมจะเอามาเป็นตัวอย่างอันนี้นะครับเด้ออยู่นี่ละเดี๋ยวแป๊บนึง ครับ
ย่างนำก้นมาเด้อ อืมสวยงาม
เนี่ย มาพี่
ล้มตกแล้วฮะ ทางนี้งามค่ะ
คือจังซุ่มนี่ครับนี่อีกซุ่มหนึงอีกอันนี้ก็คือ5 เดือนคือกัน5 เดือนครึ่งคือกันครับ5 เดือนครึ่งคือผมไม่ใช่มาฝังแบบนี้ครับนี่มาฝังแบบนี้ที่ผมส่งให้พี่น้องแบบมันเหลือคือจังผมส่งไปเมื่อวาน3กล่อง
แม่น แม่น สวย
มื้อก่อนนี่7กล่องมื้อวานก็3กล่อง ก็นี่ผมสิมันสิเหลือแบบนี้
อืม
เหลือแบบเพราะว่าผมเอาขึ้นมาคือผมสิงัดขึ้นมาเป็นกอเป็นกอเด้ครับสิบ่คอยงัดคอยไงออกมาแต่ละเงียงสองเงียงบ่เอาผมสิงัดขึ้นหมดเป็นแต่ละกอ เวลางัดคาขึ้นมาส่งให้พี่แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับสวนนี้อายุ5 เดือนกว่าจริงยังบ่ทันได้พร้อมว่าสิเอาไปขยายพันธุ์เด้ครับ ขยายพันธุ์ก็คือต้อง อย่างต่ำกับผมเอาขึ้นมาให้พี่น้องก็คืออย่างต่ำก็คือ10 เดือน แต่ว่าให้อยากให้มันดีก็คือต้องได้ปี10 เดือนนี่คือหมายถึงว่าเราต้องเบิ่งซะก่อนว่ามันสมบูรณ์บ่ มันสมบูรณ์บ่มันเขียวสดบ่เขียวแก่บ่จังซี่ครับจังเสือมาเป็นพันธุ์คือจังซี่ครับนี่พี่น้องนี่ครับ
อืม อืม
แบบนี้ครับนี่แบบนี้ คือจังมันเหลือแบบนี้ผมก็เอาไปฝังไว้แต่ว่า บางเที่ยผมก็ยังบ่ทันได้มีพื้นที่จังซี่ผมก็สิซ้ำไว้ก็หมายถึงว่าเฮาสิเอาสุมกันได้จังซี่ก็เอาก้นหลุมลงไปจักหน้อยครับหลุมไปจักหน่อยก็ซ้ำ เอากบแล้วเฮาก็รดน้ำทุกมื้อพอมันแทงหนอหรือว่ามันถ้ามันมีใบมีหยังแล้วผมจะเอาขึ้นไปปลูกในแปลงครับพี่น้อง
อืม
หรือว่าพี่น้องสิสั่งไปจังซี่สั่งไปจังซี่แบบว่า สั่งไปว่าท่านได้เตรียมแปลงจังซี่ก็ได้ครับแต่ว่าเฮาลงซ้ำไว้ซะก่อน ซ้ำไว้แล้วเฮาก็เอาขี้งัวขี้ควายห้อยๆรองพื้นซะก่อนจังซี่ก็ได้ครับรองพื้นแล้วเฮาจังเอากบแล้วก็รดน้ำเช้ารดน้ำแลงอย่าให้น้ำหลายเด้อครับเด้อเฮาซ้ำใหม่จังซี่ครับพอมันแทงใบขึ้นมาแล้วบัดนี้เฮาก็จังเอาไปลงแปลงเฮาก็งัดขึ้นมาหมดเลยครับเฮาก็มาเอาขึ้นเทื่อละแง่งจังซี่ครับเอาเทื่อละเขาเอิ้นว่าหลุมจังซี่ครับนี่หลุมปลูกหนึ่งหลุมปลูกก็สิเป็นแบบนี้แหละครับมันต้องสำคัญคือต้องมีตุ่มนี่มีหน่อน้อยต่อปอแตะแปะแบบนี้ครับมีน้อยต่อน้อยๆแบบนี้ครับนี่ครับ
มันไวดี อืม
แบบนี้ก็เอิ้นว่าหลุมปลูกนี่ครับถ้าบ่มีหน่อแบบนี้ผมสิบ่ให้เลยครับจังซี่
อืม
ถ้าบ่มีแบบนี้ผมสิบ่ให้เลย แต่ แก่ๆหลายผมก็บ่ให้แต่ว่าให้ตายบ่ตายเด้อครับค่าให้ตายบ่ตายเฮ็ดจังได๋ก็บ่ตายครับคันเฮาบ่หากสั้นขึ้นฟ้าจังซี่บ่มีตายครับปลูกข่าแต่ว่ามันสิช้า
ตามมัน
คันเฮาบ่มีตุ่มมีตาแต่ว่าถ้าจังซี่มันสิติดเร็วแล้วมันสิแทงหนอ แทงหนอขึ้นมาไว
ใช่
แล้วก็สิมีใบประมาณจักบ่เกินเดือนก็มีใบแล้วครับใบหนึ่งสองใบจังซี่ก็เอาออกลงแปลงเลยครับ
อืม
นี่ครับ
เหมือนกอนั้นใช่ไหม
อันนี้ค่า5 เดือนครึ่งถ้าพี่น้องปลูกเด้อครับเอ้ยพี่น้องปลูกอันนี้อยากที่ไงเบิ่ง ยืนอยู่หั่นล่ะ ยืนอยู่หั่นล่ะบ่ต้องไปแย่งใส่เบิ่งบอกวิธีเพิ่นจังซี่
เอ้า
มือกล้องก็ได้มือกล้องก็ถ่ายตอนที่เวลาบอกก็บ่แย่งไปใส่เฮาว่าบอกเพิ่นจังไดจังซี่ครับให้มือกล้องกันจะค้ำกันครับ แล้วบัดนี้ ระยะห่างซ้ำนี่ก็ถือว่ามันทีอยู่เด้ครับคันพี่น้องที่ปลูกเป็นซับนอจังซี่ครับถ้าซับนอครับปลูกซับนอให้ห่างยิ่งห่างยิ่งดีครับยังนอยังใหญ่ยังอวบ แล้วปุ๋ยที่พี่น้องสิใส่ก็คือให้เอาขี้งัวขี้ควายไปซะก่อนเด้อครับประมาณจัก10กว่ามื้อเฮาขี้งัวขี้ควายห้อยรอบๆกอถ้าสมมุติว่าแปลกเอาปลูกใหม่จังซี่ครับ แต่ว่าถ้ามันใหญ่จังซี่แล้วใส่เคมีก็ได้สูตร15ก็ได้หรือว่าเฮาสิใส่ถ้าใบมันมีถ้าสมมุติว่าใบจังซี่ใบมันเหลือง ใบเหลืองหรือว่าเป็นแฮมๆใบใหม่ๆจังซี่ครับเฮาก็เอายูเรียผสมกับ15เด้อครับเด้อยูเรียผสมกับ15ยูเรียจัก1โล15จัก2โลจังซี่ผสม
สาม
เฮาก็ใส่ ห้อยไปจังใดก็ได้ครับใส่ปุ๋ยแบบใดก็ได้แต่ว่าผมเน้นให้สูตร15เพราะว่าสูตร15หนอมันสิอวบหนอใหญ่ก็แท่งหนอมันสิหนอมันสิหลายเว้าใช้ง่ายครับพี่น้องหนอหลาย คือว่าสูตร15มันสิเป็นปุ๋ยหมากเขาเจ้าเอิ้นว่าปุ๋ยหมาก ปุ๋ยหมากก็คือ ปุ๋ยหมากก็หมายความว่าให้มันหนอหลายจังซี่ล่ะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ใบงามใบเขียวใบสดถ้าใบมีปัญหาก็สูตรยูเรียเอาปุ๋ยยูเรียใส่ก็ได้ ผสมกันยิ่งดีครับ
ปุ๋ยคอกจั่งค่อยงามระยะยาว
ครับพี่น้อง บอกไปก่อนนะครับพี่น้องเด้อสูตร
ศูนย์
ออก 0630244651 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ ผมส่งให้33หลุมปลูกเด้อครับเด้อมีโปรโมชั่นพิเศษ33หลุมปลูก 1,000 บาท
หนึ่ง
ถ้าเป็นภาคอีสานเฮาก็มีบวกเพิ่ม100แต่ว่าถ้าพี่น้องเอาหลายจังซี่ผมก็เติมให้ หลายๆเต็มกล้องข้อรอบพุ่นล่ะครับบ่ได้นับ แต่ว่าขั้นต่ำอีหลีก็คือ33หลุมปลูกได้ล่ะครับการันตีได้คือ33หลุมปลูกอังเทีย ผมก็ให้เต็มกล้องเต็มกล้องคือว่าคันมันบ่ทันได้เต็มกล้องผมก็ยัดใส่กัน35
เกิน
36ก็แล้วแต่ว่าที่แน่ๆคือได้แล้ว33หลุมปลูก 1,000 บาทครับพี่น้องเก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้องเด้อเก็บปลายทางบ่ต้องโอนนะครับเด้อไม่ต้องโอน สั่งของนำผมบ่ต้องโอนครับ ห้ามโอน ห้ามโอนครับคือการันตีได้การันตีได้คือ
เก็บปลายทางอย่างเดียวใช่ไหม
ตรงปกแท้แน่นอนครับพี่น้องที่ผมลงคลิป
เก็บปลายทางอย่างเดียวใช่ไหม
แล้วก็ส่งให้พี่น้องคือเก็บปลายทางครับบ่ต้องโอนครับเฮ็ดจังได๋ก็บ่ต้องโอนครับ สบายใจ พัสดุเขาโทรหาแล้วก็รับสายเขาแล้วก็ รอรับของแล้วก็จ่ายเงินให้เขาให้กับพัสดุที่เขาไปส่งแหละครับเขานำจ่ายแหละครับ ครับ เบอร์โทรก็0630244651ครับพี่น้องครับ อันพี่น้องที่เห็นใบ เนี่ยใบแบบนี้บ่แม่นหยังเด้อครับเป็นลำเก่ามันเด้อครับพี่น้องเด้อลำเก่า
ต้นเก่า
บ่ต้องไปตัดบ่ต้องไปหยังมันหรอกนะครับบ่ต้องไปตัดบ่ต้องแตะต้องอิหยังมันเลยปล่อยพุ่นล่ะเฮาสังเกตเบิ่งข้างล่างจังซี่ครับถ้ามีหนอมีหยังแปลกแท่งขึ้นมาก็แสดงว่าค่าของปกติ ถ้าหนอนี่มันแท่งซ่าหลายหรือว่ามันมีเหลืองๆจังซี่ก็แสดงว่า มีปัญหาแหละครับหากหรือว่าลำต้นหรือว่าเหงาของมันสิอาจสิมีปัญหาแล้วเฮาก็หาปุ๋ยหาหยังมาใส่ได้ครับเด้อหาปุ๋ย
มีหน่อขึ้นหลายแล้วค่ะ
ปุ๋ยเคมีก็ได้หรือว่าปุ๋ย อินทรีย์ก็ได้ขี้งัวขี้ควายเฮาเนี่ยอยู่หาน้ำพอกนำ เนี่ยผม ขี้เป็ด
โอ๊ยเอาขี้เป็ดใส่แน่
ใส่ได้เด้อครับแต่ว่าพี่น้องห้ามใส่ขี้ไก่เด้อ
เอาขี้เป็ดใส่แน่
ถ้าเป็นขี้ไก่จังซี่มันสิเป็นเชื้อราเพราะหยังว่าที่ขี้ไก่มันสิมีสารตัวหนึ่งสาร
ว่าต้องหาเดือนคือสูงแท้
มันเป็นขี้ไก่ฟาร์มครับพี่น้องขี้ไก่ฟาร์มสิมีสารมันสิทำลายแต่ว่าคันใส่อย่างอื่นอาจสิงามแต่ว่าคันใส่ ข่านี่บ่ถือกันครับพิษกระบูนแห้ง เปรียบเทียบไปแล้วคือพิษกระบูนคือมันเรียกว่าพิษกระบูนล่ะครับอันคันใส่ขี้ไก่
ตาย
มันสิบ่มีน้ำนมให้ลูกกินนะก็แม่นคนนะครับพี่น้องพิษ
บ่มีก็พ่อมันติ จ่อย ดูดนมให้ลูก
นมบ่มีให้ลูกกิน จ้อยแห้งก็ไปเลี้ยงก็ไปเอ้ยสิตายแล้วบ่ตายแล้วล่ะครับคันเฮาสิใส่ขี้ไก่ก็เปรียบเทียบใส่ข่าแล้วก็เป็นคือกันกับคนแม่นว่ากินพิษว่าใส่ง่ายพี่น้องพิษกระบูน
อืม
ครับข่าคือกันพิษแห้งก็คือขี้ไก่แต่ว่าคันใส่อย่างอื่นอาจสิงามใส่บักพริกบักไผ่ใส่หยังก็แล้วแต่ใส่ข้าวโพดก็แล้วแต่งามก็สร้างเพิ่นอันนี้เฮาปลูกข่าครับพี่น้องเพิ่นว่าสิงามคือกันเด้ครับกับข่านี่ปลูกผมแนะนำให้ปลูกยามหนาวหน้าหนาวหน้าแล้งก็ได้เอาข่าที่เพิ่นสิเอานอกคือเอาหน้านี้ครับพี่น้อง หน้านี้
ขายดี
ขอแต่ว่าให้น้ำครับ
ขายดีพร้อม
น้ำเยอะๆยิ่งดีหน้านี้ครับน้ำไม่ล้น ให้มันเฟียดแค่พางๆเลยก็ได้คือยังน้ำแจ้งขึ้นมาก็ได้ครับเพราะว่าข้างล่างนี่มันสิบ่อมน้ำครับมันสิซึมมันสิซุ่มเย็นข้างล่างมันก็สิเย็นมันก็สิซุ่มและหน่อมันก็สิแตกดีมันรับน้ำรับอาหารตามน้ำเด้ครับอันแห้งหลายก็คือว่าล่ะครับพี่น้อง
ไก่คือเคียคักแท้วะ
ครับอย่าลืมโทรเข้ามาครับพี่น้อง 063-024-4651 063-024-4651 โทรปรึกษาสักก่อนก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อโทรปรึกษาสักก่อนบ่แม่นว่า เอากันนะจังสิโทรบ่แม่นครับโทรมาโลดครับผมบ่ว่าหยังผมใจดีคือไตเว้าม่วนม่วนยามรับโทรศัพท์จ้าจ้าครับผม
<laughs> ยายเป็ง
ม่วนครับ
ยายเป็งหัวขวัญ
พี่น้องครับถ้าสังเกตเบิ่งข่าเกษตรอย่างเงี้ยคือผมบอกนี่ครับคือผมบอกถ้าเป็นข่าแดงข่าพื้นบ้านข่าพื้นบ้านเฮานี่มันสิเป็นแข็งๆเรียวๆครับอันนึง ถ้าข่าโคมข่าโคมพี่น้องบ่สังเกตบ่ฮู้จักเด้อครับโอ้ยข่าแดงนี่บ่แม่นเด้อครับข่าโคมข่าตะเกาแก่ข่าโบราณข่าตะเกาตะแก่นี่ก็ลำต้นคือกัน สูงคือกันอันนี้ยังบ่ทันได้สูงเด้อครับอันนี้หาถ้าอายุพ่อปีแล้วมันสิ2เมตรกว่าครับครับ
อืม
ท่วมหัวเย็นมือผมพุ่นล่ะครับ ท่วมหัวเย็นมือผมพุ่นล่ะกัน2เมตรกว่าแล้วอันนี้ก็คือลำต้นคือกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าคันข่าเกษตรอย่างนี้สิใบแบบนี้
ดอก
ครับใบแบบนี้แต่ว่าใครเป็นข่าโคมหรือว่าข่าหยังก็แล้วแต่สูงก็แล้วแต่ข่าเหลืองก็สร้างข่าเหลืองมาเลยก็สูงคือกันเด้อครับแต่ว่าใบมันสิแข็งสิเลี้ยว
แม่น โอ้งามงาม
เป็นแหลมจอดรอด
กำลังขึ้น
พี่น้องรู้จักว่าครับแหลมจอดรอดนั่นแหละครับข่าโคม ลำต้นคือกันแต่ว่าหัว อันข่าโคมเขาสิเพิ่นสิเน้นกินหัวเด้อครับบ่ได้เน้นกินหน่อ บ่ได้เน้นกินหน่อคือข่าเกษตรอย่างไงข่าเกษตรอย่างไงนี่มันรสชาติมันสิออกหวานมันสิบ่เฟียน บ่เผ็ดว่าซะไงพี่น้องบ่เผ็ด รสชาติมันสิดี